ยังอยู่ในจังหวัดสงขลาค่ะพี่เบาเกลี้ยงค่ะติดตามสมาชิกวุฒิสภาค่ะได้มีการติดตามความก้าวหน้าในเรื่องของการดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็แผนการปฏิรูปประเทศของจังหวัดสงขลาค่ะรวมทางการดำเนินงานต่างๆของภาครัฐพร้อมมีการหารือรับฟังปัญหาอุปสรรคค่ะในการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้ดียิ่งขึ้นค่ะ โดยแรกตะวานีค่ะที่ห้องประชุม1ชั้น5ศาลากลางจังหวัดสงขลาค่ะพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์สมาชิกวุฒิสภาพร้อมคณะได้มีการลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็แผนการปฏิรูปประเทศรวมไปถึงโครงการต่างๆของจังหวัดสงขลากันพร้อมกับมีการรับฟังปัญหาอุปสรรคจากการดำเนินงานค่ะโดยมีนายวรณัฐนุนชูขันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการรวมชี้แจงปัญหาอุปสรรคแล้วก็ผลการดำเนินงานจากโครงการต่างๆค่ะ
ครับที่ประชุมได้พูดคุยกันหลายประเด็นนะครับนะในการขับเคลื่อนในการเคลื่อนให้ ยายเมืองเก่าสงขลาเป็นเมืองแห่งมรดกโลกนะครับนะการขับเคลื่อนให้ยานเมืองเก่าขอไป
ยานเมืองเก่าสงขลาเนาะ
เป็นเมืองแห่งมรดกโลกนะครับส่งเสริมด้านการค้าชายแดนการขับเคลื่อนจังหวัดสงขลาเป็นเมืองไมซิตี้สงขลาเป็นเมืองแห่งกีฬานะครับเป็นยุทธศาสตร์ของจังหวัดโดยชูกีฬาเป็นตัวหลักในการจัดกิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจดึงดูดนักท่องเที่ยวทางไทยและต่างประเทศนะครับ ผลประกตามนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยผู้แทนของท่องเที่ยวและกีฬาของสงขลาครับเพื่อว่าประมาณในการทำรุ่นดันกีฬาถือว่าอย่างน้อยมากนะครับเนื่องจากสงขลาจัด กีฬาบ่อยครั้งในอนาคตสงขลาเป็นเสนอตัวเป็นเจ้าภาพซีเกมปี 2025 ด้วยซึ่งจังหวัดสงขลามีความพร้อมทุกด้านเชื่อว่าการกีฬาเองการท่องเที่ยวและกีฬาจะควบคู่ตามแผนนะครับจึงให้หน่วยที่เกี่ยวข้องพิจารณาช่วยเหลือนะในการเปลี่ยนสงขลาเป็นเมืองกีฬาครบวงจรภายหลังการประชุมพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ก็ได้รับทราบปัญหาต่างๆทางด้านการเมืองสังคมเศรษฐกิจยืนยันว่าจะนำข้อมูลสู่การเสนอและเร่งรัดเพื่อให้บรรลุเป้าหมายต่อไปครับ
ค่ะ